สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะ และวันนี้อยู่กันที่ Skill Up
Skill Up Center นะ
Center นะคะ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์การรีวิวของเล่นทุกชิ้นใน Skill Up
อย่าเรียกของเล่นอย่าเรียกของเล่นแล้วตอนเนี้ย
Center
คือของไปเรื่อยละ
<laughs> โอเค วันนี้จะมารีวิวสีของ
สีที่ใช้
เรียกว่าJoan Miro นะ
จวน
Joan Miro เป็น Finger paint สี Finger paint ข้อดีของสีนี้ทำไมไปถึงเลือกสีนี้มาคะ
คือหนึ่งแน่ๆคือมันเป็นแบบปลอดสาร เคมีทุกอย่าง 100%แล้วก็ล้างออกง่ายไม่ว่าจะเปื้อนมือเปื้อนกำแพงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันล้างออกง่ายแต่ว่าบอกก่อนว่า
ผ้า
ราคาค่อนข้างสูง
ถ้าจำไม่ผิดแล้วประมาณ600 กว่าบาทอันนี้มีทั้งหมด
600 บาทมีทั้งหมด 12 สี
12 สีหลอดละกี่กรัมอะ
690 บาท
690 บาท หลอดละ 600 ml โอเค
แล้วก็นี้เราซื้อเป็นแบบของแท้ 100% แน่นอน แล้วข้างหลังเนี่ยเขียนชัดเลยว่าซักออกได้ safety แล้วก็แบบ ได้แบบความคิดสร้างสรรค์อะไรประมาณ
แน่นอนว่าโรงเรียนเราส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ด้วย
ข้างๆก็จะมีบอก
ยังไม่ดู
ข้างๆก็จะมีบอกว่าแบบ วิธีการเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้เอามาแค่เป็นใช้แค่ finger paint ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราออกแบบให้น้องๆนั้น ทำหลายกิจกรรมที่ใช้สีด้วย รวมถึงถ้าจะใช้ Finger paint จริงๆก็ต้องใช้มือเนาะ อันนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากเล่นกับน้องที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช
โดย่ที่แบบปลอดสาร
ไม่ให้มันเปื้อนด้วยอะไรด้วย
ไม่เปื้อนกำแพงด้วย อันเนี้ยก็เป็นสีที่แนะนำเลย
แบบซักออกแบบเปื้อนเสื้อผ้าก็ซักออกล้างมือได้ง่ายอะไรเงี้ยไม่มีสีไม่มีกลิ่น
แล้วที่สำคัญคือมันส่งเสริมจินตนาการได้ดี
การ
อย่างกิจกรรมมันไม่เข้าไปตรงนี้อย่างกิจกรรมในโรงเรียนเราอะเราพยายามให้น้องอะควบคุม เหมือนวางแผนนะตั้งแต่แรกไม่ได้เพื่อให้แบบว่า
แผน
the show must go on แก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วย แล้วก็ฝึกความคิดสร้างสรรค์ด้วย มันออกมาเป็นตัวอะไร
ที่สำคัญคือเราไม่ได้มีให้เขาเยอะ เราจะแบบรู้จักการแบ่งปันแน่นอนสีนั้นสีนี้เราอยากได้สีนี้เราอยากจะใช้สีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช้สีนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางอย่างคลาส finger paint เนี่ยอาจจะเป็นคลาสเด็กเล็กหน่อยถ้าโตหน่อยเนี่ยเราจะเหลือสีน้อยลง
เล็กๆใช่เพื่อให้เขาแบบ
เพื่อให้ผสมเอง <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะคะ
จะใช้ให้แค่แม่สี
ให้แค่แม่สีแล้วก็ค่อยๆให้ผสมเองเพื่อเป็นการฝึก plan organize วางแผนด้วยหนูอยากจะใช้สีนี้หนูก็เลยต้องทำแบบนี้ก็ลองผิดลองถูกไปด้วย
ใช
ได้ฝึก
่
EF ไปด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นของเล่นชิ้นไหนสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ